บทสนทนานี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อธิบายถึง เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลหรือผู้ที่ทำกรรมชั่ว โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็น3ส่วนหลักดังนี้ 1. ความเป็นมนุษย์ที่ได้มายากยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบการได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังจากตายไปแล้วว่า ยากยิ่งกว่าการที่เต่าตาบอดตัวหนึ่ง ซึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรและจะโผล่ขึ้นมาแค่หนึ่งครั้งในรอบ100 ปี จะเอาคอสวมเข้าไปในแอกที่มีรูเดียวที่ลอยไปตามลมได้ เพราะอะไร นั่นเป็นเพราะคนพาลที่ทำความชั่ว ไม่มีการประพฤติธรรม ไม่ทำความดี มีแต่การเบียดเบียนผู้อื่น เมื่อต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลง เช่น นรก หรือเดรัจฉาน การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และแม้ว่าคนพาลจะโชคดีได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราว ก็มักจะเกิดในตระกูลที่ต่ำต้อย ยากจน มีชีวิตลำบาก มีร่างกายพิการและน่ารังเกียจ และสุดท้ายก็จะยังคงทำกรรมชั่วเหมือนเดิม ทำให้ต้องกลับไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่าเดิมอีก บทสรุป การทำกรรมชั่วทำให้เราตกต่ำลงเรื่อยๆ จนโอกาสที่จะกลับมาเกิดในภพภูมิที่ดีนั้น แทบจะไม่มีเลย 2. นรกของนักแสดง หรือนักเต้นรำ พระพุทธเจ้าทรงตอบคำถามของคานมณิที่ถามถึงความเชื่อว่า นักแสดง หรือนักเต้นรำที่ทำให้คนหัวเราะสนุกสนาน จะไปเกิดเป็นสหายของเทวดาที่ร่าเริงหรือไม่ พระองค์ทรงตอบว่า เมื่อนักแสดงใช้คำพูดจริงบ้างเท็จบ้าง เพื่อให้คนดูเกิดความสนุกสนาน ความจริงคือพวกเขากำลังส่งเสริมกิเลส หรือความอยาก ความโกรธ ความหลง ให้เกิดขึ้นกับผู้คนให้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี และนักแสดงเองก็ยังคงมีความประมาทในชีวิตอยู่ ผลกรรมของนักแสดง เมื่อตายไปจะไปเกิดในนรกชื่อ ปหาสะ ซึ่งเป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเกิดกิเลสด้วยความประมาท ดังนั้น ความเชื่อที่ว่านักแสดงจะไปเกิดเป็นเทวดา จึงเป็นความเชื่อที่ผิด 3. นรกของนักรบ พระพุทธเจ้าทรงตอบคำถามของคมณิที่ถามถึงความเชื่อว่า นักรบที่สู้ในสงครามจนตัวตายจะไปเกิดเป็นสหายของเทวดาหรือไม่ พระองค์ทรงตอบว่า นักรบที่เข้าสู่สงครามด้วยจิตใจที่คิดร้าย และตั้งใจจะฆ่าผู้อื่น เช่น คิดว่า ขอให้สัตว์เหล่านี้จงตายไป เมื่อเขาตายในสงคราม เขาจะไปเกิดในนรกชื่อ สรชิต ผลกรรมของนักรบ การฆ่าผู้อื่นด้วยความโกรธและความตั้งใจเป็นกรรมชั่ว แม้จะตายไปในฐานะผู้กล้า แต่ด้วยกรรมที่คิดร้ายในใจ เขาจึงต้องไปเกิดในนรก ความเชื่อที่ว่าเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาจึงเป็นความเชื่อที่ผิด บทสรุปจากทั้งสองเรื่อง พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า การกระทำที่ส่งเสริมกิเลส และการคิดร้าย ไม่ว่าจะด้วยอาชีพอะไรก็ตาม ล้วนเป็นกรรมชั่วที่นำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ และผู้ที่มีความเห็นผิดในเรื่องเหล่านี้ ก็ต้องไปเกิดในนรก หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งสิ้น